สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปเจอ วันนี้ไปเจอเค้กโบราณมาค่ะ ตัวนี้พอเห็นปุ๊บคิดถึงสมัยเป็นเด็กๆค่ะ เป็นนักเรียน คิดถึงเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ตอนเราเด็กๆสมัยก่อน คือขนมอะไรมันก็ไม่ค่อยมีขายมาก แล้วก็กว่าจะได้กินเค้กสักชิ้นหนึ่งนี่มันยากมากเลย แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือตามตลาดมันจะมีเป็นแบบเนี้ย แล้วก็จะเป็นชิ้น เป็นชิ้นแบบเนี้ย แต่ถ้าจะได้กินทีต้องนู่นนะคะ อ่า ปีใหม่ หรือไม่ก็เป็นงานโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณอย่างเงี้ยเราถึงจะได้กินทีนึง ทีนี้พอดีไปเจอมา อุ๊ย คิดถึงตอนเด็กๆก็เลยลองซื้อมาทานนะคะ มีเพื่อนๆคนไหนจำได้บ้างคะ เล็บสีไม่สวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> บังไว้ก่อน ก็ อ่า ก็คือถ้าใครแบบว่านึกจำได้อะค่ะ สมัยก่อน กว่าจะได้ทานเค้กที ได้ทานแต่อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแบบปอนด์ใหญ่ๆ มันจะหาทานยากค่ะ ไม่เหมือนทุกวันนี้ขนมหลากหลายมาก เดี๋ยววันนี้เจอค่ะ เจอมาก็เลยลองซื้อมาทานดูว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่พอจับขึ้นมาก็โอเคค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ สมัยก่อนก็ออกจะแข็งๆนิดนึงนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้รู้สึกนุ่มขึ้นมากค่ะ ขอทอ ขออ่าชิมทานชิมดูเลยนะคะ อื้อหือ นุ่มค่ะ นุ่มแล้วก็อร่อยมากค่ะ อร่อยอ่ะ อืม คิดถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ ปีใหม่อย่างเงี้ย ถึงจะได้ทานทีที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจะเอามาเป็นงานปีใหม่ แล้วก็แบ่งให้คนละชิ้นค่ะ มีใครเคยทานไหม นึกถึงตอนเด็กๆไหมคะ